โอ้โห ตัวอ้วนเลยเนาะ ไซส์เดียวกันทุกทุกตัว เป็นกิโลนี่เนาะ
ใช่แล้วแต่เขาชั่งกิโลมา
เขา เขาชั่งมาเลยเหรอ
ก็น้ำไซส์เดียวกันหมดเลยแต่แล้วแต่น้ำหนักตัวของใครของมันเอง มันก็รวมไซส์กันมาน้ำรวมน้ำหนักกันเลย
อ่า ดูน้ำหนัก
ห้าตัวมันได้กี่โลน้ำหนักเท่าไหร่ แต่มันเป็นเป็ดไซส์เดียวกันหมดนั่นแหละ
อ๋อ อืม แต่ตัวหนึ่ง ตอนตอนเป็นเป็นเออตัวตอนเป็นเป็นอ่ะ
เกือบสามโลนะ
เขาบอกว่าประมาณสามโลนะทุกคน แต่พอเขาไปอบไปอะไรมาแล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ
เหลือแค่นี้แหละ
ครึ่งหนึ่ง อ่าเนี่ยตัวละสามโลนะ แต่พอพอไปอบไปแล้วแล้วเหลือแค่ประมาณโลโลกว่าเนาะ ถึงไหม
สองโล
โอ้สองโลเหมือนกัน
น่าจะขาดไปอยู่นะ
อ๋อมันจะหนักเพราะมันมีกระดูกด้วยเออใช่ใช่
เพราะมันสดกับมันไม่สดเนาะมันก็คนละอย่างเนาะพี่เนาะ
อ่าอ่าอ่าอันนี้มันมันฉ่ำอยู่นะมันไม่ใช่ว่าอบแห้งนะ เนี่ยความฉ่ำมันยังมีอยู่ เนี่ย พอลอกกระดูกออกเอาแต่เนื้อเนี่ยเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ ให้ดูดิ น่ากินนั่นเลยของเขา เนี่ยเลาะกระดูกอันเนี้ย เขาเลาะจนเขาเก่งเนาะ เออเนี่ย ตูดตูด ตูดเป็ดตูดเป็ด ตูดเป็ดนี่เขาเอาที่สาบออกไปแล้วใช่ไหม
อืมเนี่ยก็ซื้อไฟออกให้ด้วย
อ๋อเหรอ อ๋อถ้าซื้อจะเอาออกให้ ตูดละสิบบาทใช่ไหม ตูดสิบบาท ตูดเป็ดนะไม่ใช่ตูดอย่างอื่น <laughs> ตูดเป็ดตูดเป็ด เอาเอาไอ้ตัวฉุนสาออกให้ด้วย อืม สมหมายเป็ดย่างนี่เขาบอกขายมาเป็นสิบสิบปีนะ ขายไม่รู้กี่รุ่นมาแล้วเนาะอ่า อยู่ที่เดิมเลยหน้าตลาด ตลาดอะไรเจ๊
ตลาดน้องไผ่ล้อม
หนองไผ่ล้อม เออหนองไผ่ล้อมเนาะ เมื่อก่อนเป็นตลาดใหญ่นะแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นตลาดสดไปแล้ว เป็นตลาดอาหาร
เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นั้นนะ
อ่าเป็นตลาดอาหารอะไรเงี้ย เออดู อ๋อ
บะหมี่เป็ด
ข้าว ผัดหมูกรอบเป็ด
หมูกรอบหมูกรอบเป็ดบะหมี่เป็ด
หนึ่งจาน บะหมี่เป็ด
กัน
ของใคร
อ่าแล้วก็หมูกรอบเป็ดอีก แล้วหาอยู่ ซื้อเหรอ
นี่ อันนี้เท่าไหร่นะ ตัวเท่าไหร่
หกร้อย
อ๋อหกร้อยก็เท่ากับไอ้ไอ้ตรงนู้นนะที่ผมถามที่อะไรนะ นี่อ๋อมีบะหมี่ด้วยร้านนี้อ่าบะหมี่บะหมี่เออมีเจ้าหนึ่งช่วงเย็น
เออใช่จอมพลใช่ใช่ตอนเย็น
มีช่วงหนึ่งตอนอ่าตอนเย็นตอนเย็น
ขายดีมาก คนเยอะนะ
ส่วนใหญ่ผมจะกลับบ้านก่อนก็เลยไม่ค่อยได้ไปถ่ายแก เคยถ่ายมาอยู่ นี่
ใช่เพราะว่าแกเดี๋ยวนะไม่
โอ้ไหนโอ้นี่นี่เขาเรียกบะหมี่เป็ดเหรอ
เพราะว่า
ถ้วยเท่าไหร่อ่ะ
เยอะนะ ขายห้าสิบบาท
บะหมี่เป็ดอ๋อห้าสิบบาท อืม
คุยมันเป็นบางเวลาเนี่ยก็ผมจะคุยเดี๋ยวเขาคุยกูเห็นแต่ถือโทรศัพท์ แหม ดีกว่าคุย ตามนี้เวลาที่มันตามนี้